Flag ของเราก็เป็น Ragnarok นะครับ นี่ ส่วนอ่ะ อาร์ เอส ศูนย์แปดศูนย์หก นะครับ แล้วก็ผู้เล่นมือใหม่ที่เราสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation ครับ วันนี้ครับเรากลับมาอยู่กับชุดการ์ดพร้อมเล่นที่เป็นของ Buddyfight นะครับ กับรอบนี้เนี่ยเขาเป็นชุด collabo หรือว่า collab กันอีกแล้วนะครับ สำหรับชุดนี้เนี่ยเป็นการ collab กับทาง Ragnarok เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ตั้งแต่ช่วงอยู่แวนการ์ดแล้วมารอบนี้ก็กลับมา collab กับ Buddyfight มาก โอ้โห นี่ต้องบอกว่า นี่ครับออกมาสองชุดเลยเป็น บี เอฟ ที ที ดี ศูนย์สาม กับ ที ดี ศูนย์สี่ นั่นเองนะครับ ซึ่ง มันเป็นชุดพร้อมเล่นทั้งคู่นะครับ แต่แอบบอกตรงนี้ก่อนเลยบอกว่า หนึ่ง ชุดพร้อมเล่นแล้ว แต่สองชุดพร้อมเล่นกว่าครับอ่ะ อย่ารอช้าครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตรีบเริ่มรีวิวจาก ศูนย์สาม ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ศูนย์สี่ เหมือนเดิม เดี๋ยวเอาคลิปถัดไปแล้วก็จะลงให้เร็วๆนะครับอ่ะ นี่นะครับ กล่องแรกของเรา บี เอฟ ที ที ดี ศูนย์สาม นะครับ เป็นชุดการ์ดพร้อมเล่น กับ Ragnarok ซึ่งมีหน้ากล่องเป็นนักดาบคลาสหนึ่งนั่นเอง นี่ครับผมแกะออกมาครับข้างใน มีสนามให้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งหมอมันเป็นต้องให้อยู่แล้วครับในสำหรับพวกชุดแบบพร้อมเล่นเนาะแล้วก็สนามนะครับ ก็จะเป็น ลายเอ่อเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรพิเศษ แล้วก็ด้านหลังครับจะเป็น สิ่งที่เรียกว่ากติกาการเล่นนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมา หัดเริ่มต้นเล่นในชุดนี้ชุดแรกนะครับ แบบอาจจะเป็นแบบแฟนๆที่เล่นเกมของ Ragnarok นะครับ แล้วก็ อยากจะมาลองมาเล่น เจ้าการ์ดตัวนี้ที่ชื่อว่า Buddyfight บ้างนะครับ ก็สามารถศึกษากติกาได้จากเจ้าแผ่นเล็กๆแผ่นนี้ได้เลยนะครับอ่ะ แล้วก็ด้านในครับจะประกอบไปด้วยตัว deck ซึ่งตัว deck หลักของเราเนี่ย มันจะประกอบมันจะประกอบไปด้วย ตัว deck ที่พร้อมเล่นเลย แล้วก็ มีการ์ดสุ่มหลังกล่องครับ อันนี้อธิบายให้ฟังคือการ์ดสุ่มหลังกล่องเนี่ย มันจะเป็นการ์ดที่สุ่มเพียงหนึ่งใบเป็นการ์ดเรืองแสงสวยงามอ่ะ เป็นการ์ดเรืองแสงเหมือนหน้ากล่องนี่แหละ แต่ว่ามันจะมีความสวยงามมากกว่านะครับ เออ เฮ้ยแต่ว่าลืมไปว่ากล่องนี้เขาไม่ได้มีการ์ดสุ่มแค่หนึ่งใบนะ เออ รู้สึกว่าจะเป็นเรืองแสงหนึ่งใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็นการ์ดสุ่มพิเศษนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะสุ่มได้อะไร อันนี้ไม่ใช่การ์ดสุ่มหลังกล่องนะครับ ตามธรรมดา มันจะเป็นใบโฆษณานี่นะครับ ว่าจะเป็นบอกว่าเออ มีติดตามข่าวสาร add ไลน์อะไรได้บ้างนะครับ ที่แบบของบริษัทเขาเนาะ อ่ะแล้วก็ข้ามใบนี้ไปแล้วกันนะ การ์ดสุ่มจริงๆมันอยู่นี่ครับทุกคน เอาละครับ เราจะสุ่มได้ใบอะไร ฟึบเอ้ยจะปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ นี่ได้เป็น ผู้เล่นมือใหม่นะครับ เป็นกรอบทองสวยมาก รู้สึกว่าของแรกนี่แบบว่าสุ่มมันจะเป็นแบบกรอบทองนี้ทั้งนั้นเลยมาแบบพรีเมียมนะครับ เล่นก็ได้สะสมก็ได้นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยเออไม่มั่นใจเหมือนกัน น่าจะเป็นอันนี้มั้งเนี่ยเออที่เขาบอกว่า มันจะมีสุ่มที่แบบว่าอะไรนะ ที่เป็นแบบสุ่มไอ้เนี่ยเฉพาะอ่ะ ใช่ มันจะมีแบบเนี่ย สุ่มปั๊มทองหนึ่งใบนะครับ แล้วก็อันนี้ รู้สึกว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นใบนี้แหละ เป็นแบบสุ่มแบบธรรมดานะครับ ก็คือจะไม่มีในกล่องนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูให้นะครับ ใช่ เป็นสุ่มสองใบนะครับ ก็คือแบบเป็นปั๊มทองหนึ่งใบ แล้วก็เป็นแบบธรรมดาหนึ่งใบนะครับ นี่ ก็คือใบนี้จะไม่มีอยู่ในกล่องนะครับ จะเป็นแบบสุ่มเท่านั้น แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบปั๊มทอง อันนี้คือมีในกล่องแหละ แต่ว่าหลังกล่องมันจะแบบว่า เห็นป่ะ เป็นลายสวยกว่านะครับทุกคน อ่า แล้ว ดูซิว่าตัวหลักในกล่องของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ว่าได้ข่าวที่แบบเห็น spoil มาเนี่ย เออเป็น world ที่ความสามารถค่อนข้างยืดยาวพอสมควร แล้วก็มีความเก่งกาจขี้โกงพอสมควรนะครับ อ้าว เดี๋ยวดูความสามารถนะครับ ใบแรกกับนักดาบคลาสหนึ่งนะครับ เป็นนี่เห็นไหม world นี่เป็น collabo และ Ragnarok นะครับ นักดาบคลาสนี่ แล้วก็นี่ครับ เป็นมันจะเป็นคำว่า character แทนนะ ไม่ใช่ monster นะครับ เออ ซึ่งอ่าตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบเอ่อของพิเศษเฉพาะของพวกเอ่อ world ที่มัน collabo นะครับ มันจะแบบว่าอย่าง monster มันจะเป็นคำว่า character แทนเนาะ แล้วก็เนี่ย อย่างคำว่าไอไอ item เนี่ยมันยังแบบเออเหมือนเดิม อ่ะอย่างพวกเวทมนต์เนี่ยมันจะเป็นแบบอีเวนต์แทนนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นปะ special จาก Impact Monster หรือว่า Monster ไม้ตายมันจะเป็น special แทนนะครับ ซึ่งไอ้คำพวกเนี้ยมันก็จะอ้างอิงถึงกันแหละ แต่ว่ามันจะแบบแค่เปลี่ยนให้แบบมันดูความเป็นแบบพิเศษขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราไปสู้กับ World มันก็จะแบบว่าความหมาย character คือ monster อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเผื่อแบบหลายคนงงเนาะ อ่ะดูความสามารถกันดีกว่านะครับกับ การนี้สามารถเข้าสู่สนามด้วยผลของคลาสเท่านั้นนะ เออ แล้วก็ความสามารถคือ Magnum Break Magnum Break นะครับ เมื่อการนี้โจมตีใช่ไหม เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างนะครับ คืออย่างแรกคือสร้างความเสียหายใส่ life คู่แข่งหนึ่งหน่วยแล้วได้รับ life เพิ่มหนึ่งหน่วยจากนั้นนะครับทำลาย เอ่อทำลาย character ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบเนาะ แล้วก็อันที่สองคือ เรานำการ์ดจาก drop นะครับหนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นใน turn นี้การได้รับ critical บวกหนึ่งแล้วก็มีความสามารถเคาน์เตอร์ เขาบอกสามารถจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ ถ้าหากจำนวนเอ่อถ้าเกิด ถ้าหากจำนวน อะไรวะเนี่ย ถ้าอ๋อถ้าหากจ่ายนะครับ จนจบ turn นี้ item ของเราในทุกใบได้รับ power บวก หนึ่งหมื่น และก็การ์ดและการโจมตีของการ์ดเนี้ยที่ไม่ใช่ link attack จะไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็ไม่ความเสียหายไม่สามารถถูกลดได้ เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ แล้วตัวนี้มี Triple Attack Penetrate แล้วก็มี Counter Attack ด้วยนะครับ อันนี้แบบมันแอบแอบอ่านยากนิดนึงเนาะด้วยความที่พื้นหลังมันก็ขาวแล้วก็ ไอตัวหนังสือก็สีขาวนะครับ เออ แต่ยิ่งมันแบบเป็นฟอยล์ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมแบบตะกูตะกักเลยนะ อ่ะนี่ครับให้มาทั้งหมดห้าใบนะครับก็คือแบบว่าพร้อมให้เป็น buddy แหละแต่ว่า buddy มันจะไม่ต้องเป็นใบนี้ก็ได้นะเป็นใบอื่นก็ได้แต่ว่าอันนี้เขาให้เรามาห้าใบเพราะแบบว่าเจตนาเขาแหละบอกว่าเอออยากจะให้เราใช้ใบนี้เป็น buddy นะครับเออแล้วก็พูดถึงเรื่อง Ragnarok นะครับถ้าเกิดว่าใครดูของฝั่งแวนการ์ดมาแล้วเนาะมันจะแบบว่าเป็นแบบการ collabo คนละเนี่ยอันนี้เนี่ยตัวละครมันจะมีแบบเป็นความแบบน่ารักอ่ะเออแบบถ้าเกิดเป็นของฝั่งแวนการ์ดเขาจะเป็นแบบว่าดูแบบเป็นความ original แบบว่า Ragnarok แบบแรกๆเลยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันจะมีแบบความน่ารักมันจะมีความแบบจิบีอ่ะเออแบบเป็นตัวละครแบบหัวโตๆตัวเล็กๆนะครับผมมองว่ามันน่ารักมากเลยอยากให้แวนนะถ้าเกิดว่าสมมติสมมติว่าเขากลับไปทำก็อยากให้เขาแบบว่าใช้แบบ art อย่างเงี้ยแบบมันดูเข้ากับการ์ดเกมของเรามากนะครับเออต่อไปก็คือพ่อค้าคลาสหนึ่งนะครับผมการ์ดนี้สามารถเข้าสู่เอ่อเข้าสู่สนามด้วยผลของคลาสเท่านั้นนะเหมือนกันเลยนะครับ Overcharge ครับเมื่อคู่แข่งเนี่ยจั่วการ์ดจากความสามารถการนะคู่แข่งเนี่ยสามารถจ่าย gauge จำนวนตามจำนวนการ์ดที่จั่วนะครับจากนั้นหากคู่แข่งไม่จ่ายด้วยความสามารถนี้นะครับเออเราสามารถจั่วการ์ดตามจำนวนการ์ดนั้นน่ะที่คู่แข่งอ่ะจั่วได้นะครับเออก็คือว่าถ้าเกิดว่าคู่แข่งเขาไม่อยากให้เราจั่วตามเขาเนี่ยเออเขาต้องจำเป็นต้องจ่าย gauge นะครับก็เป็นใบที่กดกดดันค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็ Counter Active นะครับ Dark Revolution นะครับเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบเนาะหากจ่ายครับทำลายการ์ดไม่เกินสองใบบนสนามโอ้มันเป็นแบบมันดีแบบดีมากนะคือแบบว่าถ้าเกิดสมมติฝ่ายจั่วใช่ไหมถ้าเกิดเขาไม่ยอมจ่าย gauge เราก็จะได้เพิ่มการ์ดบนมือถ้าเกิดว่าเราเพิ่มการ์ดบนมือแล้วเนี่ยเราก็มี cost ไปทิ้งกับความสามารถ Dark Revolution อีกสุดยอดครับให้มาสองใบเนาะแล้วก็มีหัวขโมยคลาสหนึ่งเหมือนกันนะครับเข้าจากเข้าสนามด้วยความสามารถคลาสเหมือนกันแล้วก็ความสามารถคือ Hiding นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยสามารถโจมตีคู่แข่งได้แม้ว่าจะมี monster อยู่บนช่องกลางของคู่แข่งก็ตาม <laughs> เหมือน Shadow Dive เลยนะแล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ Steal เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างต่อไปนี้เนาะอ่าคืออย่างแรกเลยทิ้ง gauge ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับแล้วก็นำการ์ดจากช่อง drop ไปเกินหนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge ของเราแล้วก็อันที่สองคือคู่แข่งสับการ์ดจากบนมือครับจากนั้นเนี่ยเราเลือกการ์ดบนมือคู่แข่งหนึ่งใบนะครับนำการ์ดนั้นกลับใต้กองการ์ดแล้วก็จั่วหนึ่งใบแล้วก็ตัวนี้มี Triple Attack ด้วยโอ้แล้วก็กระเบนนะครับตัวนี้เนี่ยคอคอจ่ายแค่หนึ่ง gauge นะครับดูหน้าตามันเหมือนจะไม่เก่งใช่ไหมแต่มันเก่งนะครับความสามารถคือเมื่อการนี้เข้าสู่สนามใช่ไหมเราสามารถอ่าไม่ใช่เราสามารถเราได้รับ life นุ่นเพิ่มหนึ่งหน่วยแล้วก็นำ item ไม่เกินหนึ่งใบจากกองหรือ drop ขึ้นมือนะครับถ้าเกิดดูกองก็คือสับกองนะแล้วก็อันต่อไปนี่แหละคือของจริงคือคู่แข่งไม่สามารถ call character จากช่อง drop ได้นะครับคือไม่สามารถ call มอนจากช่อง drop ได้นะครับมีความสามารถ move นะครับตัวนี้ให้มาสี่ใบเลยด้วย อาร์ เกฟ นะครับผมจ่ายสอง gauge จากนั้นเนี่ยนำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop เข้าสู่ส่งการ์ดนี้เนาะเมื่อการ์ดเนี่ยเอ่อเมื่อการ์ดของคู่แข่งครับตีใช่ไหมหากเราสวมใส่ item อยู่เนาะเปลี่ยนเป้าการโจมตีมายังการ์ดนี้เคาน์เตอร์จ่าย life หนึ่งหน่วยนะครับถ้าเกิดจ่ายเนี่ยตัวนี้รับ critical บวกหนึ่งแล้วก็ได้ penetrate ด้วยจนจบ turn เลยใช้ความสามารถได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn แล้วตัวนี้มี soulguard แล้วก็ counter attack ด้วยนะครับเนี่ยเฮ้ยผม art มันสวยจริงๆ <laughs> ผมบอกเลยนะครับมันดูเข้ามากนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าเทียบกับ collabo ที่แบบมันออกมันผ่านมานะ ผมว่าทำดีนะครับ เค เค ทำดีมากรอบนี้ อ่ะ เวสเปอร์นะครับ call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็จากนั้นเนี่ยนำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop เข้าสู่การ์ดนี้นะครับ ในระหว่างการต่อสู้ที่การ์ดเนี่ยตีใช่ไหมโดยไม่ใช่ link attack นะ ถ้าบนสนามเรามี item ที่มี soul อยู่นะครับ คู่แข่งจะไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้อ่ะแล้วก็ตัวมันมีเคาน์เตอร์ด้วยคือ เราสามารถจ่าย life หนึ่งหน่วยนะครับ ถ้าเกิดจ่ายเนี่ย rest การ์ดนี้เอ้ยไม่ใช่ rest การ์ดนี้ ถ้าหากจ่ายเนี่ย rest การ์ดหนึ่งใบบนสนามของคู่แข่งนะครับ เราสามารถใช้ความสามารถได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn double attack แล้วก็มี soulguard ด้วยครับตัวนี้ให้มาสามใบเลยทีเดียว เห็นปะอ่านมาถึงตรงนี้รู้สึกถึงความเก่งปะผมอ่านแบบ ผมยังรู้สึกถึงความเก่งเลยนะครับ Deleter ครับใบนี้คือขอขอจ่ายหนึ่ง gauge จากนั้นนะครับนำการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul การ์ดนี้ นี่เป็นไซส์หนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าเกิดการ์ดนี้อยู่ในช่องซ้ายใช่ไหมการ์ดทุกใบบนสนามมารับ power บวกหนึ่งหมื่นนะครับ ถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่องขวาการ์ดทุกใบบนสนามมารับ power defense บวกหนึ่งหมื่น move แล้วก็ soulguard นี่มันแอสโทรเกียหรือเปล่า <laughs> ให้มาสี่ใบเลยนะครับ โอ้โหอ่ะเบกโซจินครับ เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งลงช่อง drop จากบนมือเอ่อบนสุดเอ้ยจากช่องโทษเมื่อการ์ดนี้นะครับ ถูกทิ้งลงช่อง drop จากมือนำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นน่ะได้จั่วหนึ่งใบเคาน์เตอร์เราสามารถนำการ์ดนี้จากบนมือเราอ่ะเข้าสู่ช่อง gauge ได้นะครับ คือโดนทิ้งก็ได้ความสามารถ ถ้า gauge ได้พอก็ใช้มันได้ด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอด ให้มาสองใบนะครับ อ่า อันนี้เป็นหนังสือโบราณเป็น character นะครับ หน้าตาอาจจะเหมือน item แต่มันคือ monster นะครับ อ่ะหนอนหนังสือนะครับ ทิ้งการ์ดนี้จากบนมือ หากทำเนี่ยดูการ์ดบนสุดจากกองการ์ดได้ถึงหกใบนะนำ character เนี่ย RO การ์ดหรือคลาสนะครับนี่ RO การ์ดนะครับ หรือว่าคลาสไม่เกินสองใบ ขึ้นมือแล้วก็นำการ์ดที่เหลือนะครับ ไปเรียงไว้ใต้กอง เราสามารถใช้หนังสือได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผู้เล่นมือใหม่ อันนี้เหมือนจะเป็น monster แต่เป็น item นะครับ เออ Equip Cost คือจ่ายแค่หนึ่ง gauge เท่านั้นคือ Active นะเขาสามารถคือเปลี่ยน class นำการ์ด character class จากบนมือหนึ่งใบนะครับมาวางบนการ์ดนี้ การ์ดที่วางทับจะถือเป็น item จนกว่าจะออกบนสนาม โอ้โห นี่มันเป็นแบบการ transform หรือเปล่า การ์ดนี้บนสนามนะครับ แล้วก็ item ที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul ยังไม่ถูกทำลาย เออ ไม่ออกจากสนามด้วยความความสามารถการคู่แข่งนะครับ แล้วก็ความสามารถไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วย หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ item นะครับ การ์ดนี้จะไม่สามารถถูกถอดออกจาก soul โอ้ แล้วก็เมื่อ item ที่มีการ์ดใบนี้อยู่ใน soul โจมตีนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ หากจั่วนะครับนำการ์ดจากมือหนึ่งใบวางไว้ใต้กอง โอ้โห ให้มาสี่ใบนะครับ สุดยอดแล้วก็บังเอิญเนี่ย เราดันสุ่มผู้เล่นมือใหม่เนี่ย ได้เป็นใบนี้ต่างหาก โอ้โหนี่แบบทำแบบหรูๆได้เลยนะเนี่ย ให้มาสี่ใบนะครับต่อไปจะเป็นเวทมนต์หรือว่าอีเวนต์กันบ้างครับ กับซุงอี้นะครับ cast cost คือจ่ายหนึ่ง gauge ใช่ไหมจั่วการ์ดสองใบครับจากนั้นเนี่ยหากเราสวมใส่ item class ที่มี soul อยู่นะครับก็คือเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนคลาสแล้วอ่ะเออเราจะได้ รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นสองหน่วยแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับใช้มันได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn แล้วก็ให้มาแค่ใบเดียวด้วยนะ เมียริอิตนะครับผมร่ายการนี้ได้เมื่อแข่งสั่งตีใน turn คู่แข่งเท่านั้นนะเคาน์เตอร์คือยกเลิกการตีแล้วก็เราได้รับ life เพิ่มหนึ่งหน่วยนะครับ แล้วก็นำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดคุณเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นเนี่ยเราถ้าเราสวมใส่ item อยู่ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้โห คุ้มมากครับให้มาสองใบ ต่อไปคือ Explosion นะครับ นำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราเนี่ยเข้าสู่ช่อง gauge เราได้รับ life เพิ่มหนึ่งหน่วยจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับโอ้ดีนะครับให้มาสี่ใบ เนี่ยมันเป็นเวทมนต์ที่แบบว่าน่าใช้ทุกใบเลย ต่อไปเมืองมอร็อกนะครับ เซตนะครับการ์ดใบนี้อยู่บนสนามคือความสามารถ คลาสและ RO การ์ดบนสนามเรานะจะไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยการ์ดของคู่แข่งนะครับแล้วก็เมื่อคลาสหรือว่า RO การ์ดเนี่ยของเราเข้าสู่สนามใช่ไหมเราได้รับ life เพิ่มหนึ่งหน่วยจากนั้นเนี่ยจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ เราสามารถใช้ไอ้ความสามารถได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn แล้วก็เราเซตไอ้เมืองมอร็อกน่ะได้แค่ หนึ่งใบนะบนสนามก็ถ้าเกิดใครเล่น RO ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับกับเมืองมอร็อกนะครับให้มาสามใบเลย ต่อไปเป็น Red Cookie ครับ ร่ายการนี้ได้ใน turn คู่แข่งนะครับจ่ายหนึ่ง gauge เขาบอกว่าเลือกการ์ดไม่เกินสองใบบนสนามคู่แข่งเนาะจนจบ turn นี้ครับการ์ดที่เลือกนั้นลบ critical สามเลยนะ จ่ายแค่ gauge เดียวเองนะ จากนั้นนะครับหากเราเรามี Green Cookie เราได้รับ life เพิ่มสองหน่วยโอ้โห สุดๆครับให้มาสี่ใบอ่ะต่อไปเป็น Green Cookie กันบ้างครับ Cast Cost จ่ายสอง gauge counter stand การ์ดบนสนามของเรานะครับและการ์ดเหล่านั้นสามารถโจมตีได้ใน Attack Phase เอ้ยใน Final Phase นะครับ หากเราหากใน drop เรามีไอตัว Red Cookie เนี่ย ตัวนี้นะครับ เราจะสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตแข่งได้สองหน่วยนะครับเราสามารถไล่ Green Cookie ได้เนี่ยได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ ให้มาสี่ใบเลยแล้วก็ Impact Monster Monster ไม่ตายหรือว่าการ์ด Special ของเรานะครับ กับ Gloom Under Night นะครับ ร่ายการนี้ได้นะครับเมื่อเรามี item class พลังชีวิตของแข่งมีห้าหน่วยหรือต่ำกว่าแล้วเราโจมตีสองครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้นะครับก็คือเราจ่ายสาม gauge เป็น cast cost เขาบอกว่าสร้างความเสียหายใส่ life คู่แข่งห้าหน่วยนะครับนี่มัน Gargantua Punisher <laughs> ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับแค่ยิงห้าหน่วยเฉย การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับด้วยความสามารถ เอ่อการนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกความเสียหายได้ไม่สามารถอ๋อการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ความเสียหายไม่สามารถถูกลดได้และถ้าพลังชีวิตคู่แข่งเป็นศูนย์ด้วยความสามารถการนี้พลังคู่แข่งพลังชีวิตคู่แข่งจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือว่าไอ้พวกการ์ดชุบทั้งหลายแบบว่า โดน life จนตายเหลือศูนย์จะกลับมาเป็นหนึ่งอะไรพวกนี้มันจะใช้ไม่ได้นะครับให้มาสามใบแล้วก็ Flag ของเราก็เป็น Ragnarok นะครับ นี่ สวยงามเลยทีเดียว ผมต้องยอมรับเลยว่า art ในการ์ดนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่า สวยงามจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าจะเป็นการแบบพื้นหลังก็คือแบบว่าถ้าเกิดคุณไม่เล่นจริงอ่ะมันเหมาะกับการแบบ เอามาสะสมก็ไม่รู้สึกว่ามันเสียหายแบบว่าเอามาตั้งไว้เฉยๆอ่ะเออแบบเป็นแบบ แฟนๆ Ragnarok เนาะเออนะครับเมื่อกี้แบบมองไม่เห็นการ์ดนะเนี่ย เห็นป่ะสวยงามมากเลยนะครับ และที่สำคัญ การ์ดสุ่มหลังกล่องครับมีอะไรบ้างแน่นอนว่าเรามีให้ทุกคนดูอยู่แล้วครับทุกใบว่าเออมันจะสุ่มกันได้อะไรบ้างนะในกล่องนี้นะครับใบแรกกับ นี่เลยคาทูลานักซ์นะครับผมนี่ อ่ะเดี๋ยววางนี้แล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆอ่ะ อาร์ เอส ศูนย์แปดศูนย์หกนะครับแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่ที่เราสุ่มได้เมื่อกี้ วาคิรี อ่ะขยับหน่อย แล้วก็ นี่ตัวนี้ นี่ โอ้โห สวยงามนะครับเรียกว่าปั๊มทองทุกใบนี่ก็สุ่มหลังกล่องนะครับแล้วก็มันจะมีเนี่ยเห็นปะ เป็นการสุ่มพิเศษนะครับอย่างตัวคาเดลเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันจะมีแบบเป็นแบบปั๊มทองแล้วก็มีถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรนะครับมันก็จะเป็นสุ่มแบบฟอยล์ธรรมดาบ้างแล้วก็ไอตัวเนี้ยเห็นปะมันจะแบบที่เปิดดูเมื่อกี้เนาะไม่มีอยู่ในกล่องนะครับต้องสุ่มเอาก็คือชุดนี้พิเศษมีการสุ่มสองใบนั่นเอง อ่ะ หมดแล้วครับสำหรับเอ่อ Ragnarok นะครับแล้วก็จริงๆยังมีอีกตัว ที ดี ศูนย์สี่ เช่นกันนะครับซึ่ง ใน ที ดี ศูนย์สี่ เนี่ยแอบ spoil เลยว่า มันจะมีคลาสอย่างพวกนักวงนักเวทก็อยู่ในกล่องนี้นะครับเออก็เดี๋ยวรอไปดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะว่า มันจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับเหมือนเดิมวางจำหน่ายแล้วครับวันที่ผมรีวิวเนี่ยก็คือวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อยทั่วไปนะครับสามารถหาซื้อจับจองกันเป็นเจ้าของได้เลยเนาะตามร้านค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกจริงเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อจากเว็บเอ่อแพลตฟอร์มช้อปปิ้งต่างๆหรือว่าเป็นเว็บออนไลน์ต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าจะสั่งของทางเออคิดสันขายก็ได้เช่นกันนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวมาเว็บมันขึ้นตรงนี้นะครับก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้กล่องเท่าไหร่ครับกล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีทอนแน่นอนเออแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ให้ดูว่ากล่องเนี่ย ถูกลิขสิทธิ์แท้นะครับของ Dex เนี่ยเห็นป่ะเออนี่นะครับมีตานี่สัญลักษณ์ชัดเจนนะครับเขาไม่ได้แบบว่าเอามาเฉยๆนะมีถูกลิขสิทธิ์นะครับสะสมได้เล่นได้นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ Ragnarok คิดว่าน่าจะถูกใจแฟนๆของ Ragnarok ด้วยแล้วก็น่าจะถูกใจของแฟนๆของ Buddyfight ด้วยนะครับเพราะว่า art สวยจริงๆชอบมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า